สวัสดีค่ะ เอมิลี่ทาโร่หนึ่ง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 นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอต้องขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนในช่องของแม่หมอไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไป รวมไปถึงการกด Super Thanks การโอนนอกรอบค่าขนมให้กับแม่หมอ แม่หมอต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะพิเศษนิดนึงนะคะ แม่หมอสับไพ่ไปแล้วเนาะ ตอนแรกว่า ไม่ได้ว่าจะกด อัดเป็นคลิปนะคะ เพราะว่าเปิดเล่นๆ <laughs> ทีนี้แม่หมอก็มีความรู้สึกว่าโอเคอัดไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเผื่อ ที่ว่า พลังงานนี้จะไป ตรง กับชีวิตของใครนะคะ ที่มีการสั่นสะเทือนอยู่ในระดับพลังงานเดียวกันกับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะว่า จะมีข้อความใดบ้างนะคะ ในวันนี้แม่หมอมองเห็นนะ คุณเป็นคนที่ต่อสู้นะกับชีวิตนะที่ผ่านมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ จริงๆคุณอาจจะคิดว่าคุณต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยตัวของคุณเองทั้งนั้น แต่ ในลักษณะพลังงานของคุณอะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือคุณเสมอๆคุณอาจจะรับรู้ได้นะคะ ในบางครั้งบางทีที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบ มันก็หนักหนาสาหัสบางครั้งจะรอดไม่รอดจะได้ไม่ได้ประมาณนี้นะ คุณก็จะผ่านได้เสมอๆเหมือนมีใคร สักคนหนึ่งยื่นมือมาช่วยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนนะคะได้ ส่งใครบางคนมาช่วยคุณนะคะ คุณอาจจะสังเกตได้นะบางครั้งบางที เหมือนตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขัน คุณก็จะ เหมือนแบบเฮ้ยทำไมมัน จับจังหวะแบบว่าคนคนเนี้ยเหมือนมีใครส่งคนคนนี้มาเพื่อชี้ทางเพื่อบอกทางให้กับเรา อย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอว่าคุณเคยสัมผัสสิ่งนี้ได้หลายครั้งหลายครานะคะ เอาจริงๆคุณก็เป็นคนที่มีความคิดความฝันที่ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณวาดฝันไว้ในชีวิตของคุณเนาะอยากจะให้มันประสบความสำเร็จอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณจริงๆสักที แม่หมออยากจะบอกเลยนะ หากคุณยังเดินไปไม่ถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณอะ แม่หมอบอกได้ได้เลยว่าคุณจะต้องสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนเพราะว่าพลังงานที่อยู่ด้านบนของคุณนะคะเป็นเดอะซันนะ สำเร็จอย่างแน่นอน ต่อให้คุณจะคิดว่าโอ้โหที่ผ่านมานี่ ฉันใช้ความคิดมากเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างต่อสู้มาด้วยตัวของฉันเองทั้งนั้นเลย แต่แม่หมอจะบอกว่า ต่อให้มันหนักหนาแค่ไหนนะ คุณสำเร็จ สำเร็จนะคะ ที่ผ่านมา หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณเป็นคนที่จัดการเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่ เอาจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัว ใน เอ่อ ที่ว่าบุตรบริวารที่คุณจะต้องดูแลอย่างเงี้ยค่ะ บริวารที่คุณจะต้องดูแลพวกเขาเงี้ย คุณเป็นคนที่มีอำนาจ เขาเรียกอะไร จัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ให้ชีวิต ให้ครอบครัว ให้บุตรบริวารของคุณ เหมือนเป็นคนจัดสรรนะคะ จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อยู่ในร่องในรอย ให้อยู่ในล็อก ให้ทุกคนดำเนินชีวิตไปในลู่ในทางของเขาอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเป็นคล้ายๆผู้จัดการนะเนาะ <laughs> ผู้จัดการใหญ่ในครอบครัวประมาณนี้นะ อืมจริงๆได้รับการช่วยเหลือตลอดๆนั่นแหละนะ คับขันทีไรก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ แม่หมอมองเห็นในระยะอันใกล้นี้ ถ้าคุณมุ่งหวังความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ เนี่ยสำเร็จแน่นอนนะคะ การงานอาจจะเข้ามาหาคุณแบบหลายทิศหลายทางนะคะ มันเป็นงานที่เข้ามาอาจจะล้นมือเลยด้วยซ้ำนะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ แม่หมออยากจะให้คุณเตรียมพลังงานให้พร้อม เพราะว่าชีวิตของคุณจะพุ่งทะยานแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงอายุที่ว่ากำลังมีไฟในการทำงานนะคะ แม่หมอว่าคุณเตรียมตัวให้ดีนะ งานกำลังจะเข้างานกำลังจะรุมนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะ แต่แม่หมอมองเห็นภายในจิตในใจของคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกที่ว่าบางครั้งบางทีมันก็ท้อแท้ บางครั้งบางทีมันก็หม่นหมอง มันเป็นอารมณ์นะคะ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ภายในจิตในใจของคุณเนาะ แบบบางทีมันควบคุมไม่ได้ ความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันจะเหงา มันจะเศร้า มันจะท้อแท้ มันจะหม่นหมอง มันจะแบบฟังเสียงคนอื่นคนรอบข้างพูดนู่นนี่นั่น บางทีมันห้ามไม่ได้นะคะ ต่อสู้กับความคิดอารมณ์ของตัวเอง อยู่ตลอดเวลา บางท่านบางคนนี่ต่อสู้กับ คนรอบข้างที่เป็นบุคคลจริงๆเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ความคิดไม่ตรงกันนะคะกับคนรอบข้างบริวารเนาะ มีการขัดแย้งกันบ้างอะไรบ้างนะ หรือบางท่านบางคนอาจจะเกิดการขัดแย้งกับบริวารของคุณมา สักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะ คุณเป็นคนคิดมาก <laughs> ใช่ไหม <laughs> ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้มีความ เหมือนความคิดของคุณอะค่ะ มันกดทับเนาะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสิ้นหวัง มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันหมด หมดไฟ หมด หมดแพชชั่น อย่างเงี้ย ความ ความรู้สึกที่มันแวบเข้ามา ประมาณเนี้ยเนาะ แม่หมอมองเห็นคุณก็พยายามดึงพลังงานของคุณอยู่นะ แต่ ไอ้ความรู้สึก เนี้ย มัน มัน มันเข้ามาบ่อยเหลือเกินนะ ตอนนี้นะ แม่หมออยากจะให้คุณ ปรับ ปรับพลังงานนิดนึงนะคะ ถ้าไอ้ความคิดที่ว่าท้อแท้นะ น้อยเนื้อต่ำใจ ในชีวิต ในโชคชะตา ในวาสนาบารมีของเรา ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ ไอ้ความคิดเหล่านี้ที่มันเกิดดับขึ้นมาคุณอย่าไปเชื่อมันนะ ถ้าคุณไปเชื่อมัน คุณจะลงไปเป็นมันทันทีนะคะ เพราะว่าชะตาชีวิตของคุณเอาจริงๆมีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปท้อแท้ ไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ หากคุณตั้งใจทำอะไรแล้วอ่ะ มันสำเร็จ สำเร็จอยู่เสมอเสมอ จะมีการเดินทางด้วยนะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปในเรื่อง งานเรื่องการของคุณเนาะ อืม ในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ความมุ่งหวังในชีวิตของคุณ เอาจริงๆส่วนลึกๆภายในจิตในใจของคุณอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณก็โหยหาความรักอยู่นะ อันนี้บางท่านบางคนนะ คนที่ไม่ได้โหยหาความรักก็ไม่ใช่ข้อความของคุณนะคะ บางท่านบางคนนะ โหยหาความรัก คุณอยากจะได้ความรักที่ ที่เป็นของของคุณจริงๆสักทีหนึ่งนะคะ ความรักที่ได้อยู่เคียงคู่กัน ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน คุณมีความปรารถนา ในสิ่งนี้นะคะ แม่หมอมองเห็นคนในคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณจะ ถามหาความรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นความรักให้กันอย่างจริงใจ เป็นความรักที่จะสามารถพัฒนาต่อยอด ไปสู่ ชีวิตที่ที่การ เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นความรักที่จริงใจให้ซึ่งกันและกันอะ แม่หมอว่าต้องย่างเข้าสู่อายุ สี่สิบ นะคะ สำหรับบางท่านบางคนเท่านั้นนะคะ อืม ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นความรักที่เข้ามาเป็นบททดสอบนะคะ อันนี้บางท่านบางคนนะ ถ้าจะถามหาความรักที่จะก่อร่างสร้างตัวนะคะ ก่อร่างความ ความรักให้อยู่กันอย่างยืดยาวถาวรก็น่าจะย่างเข้าอายุ สี่สิบ นะคะ เป็นประมาณนั้นนะ สี่สิบ อืม การที่จะได้อยู่ครองคู่กันนะคะ ให้เป็นไปในลักษณะที่ว่ายืดยาวนะ เจริญงอกงามต่อไปนะคะ ก็ย่างเข้าอายุ สี่สิบสาม เป็นต้นไปก็จะมีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ ถ้าใครที่ถามหาความรักนะ ประมาณนี้ เจ้าของคลิปนี้คุณเป็นคนมีเซนส์มีสัมผัสนะคะ คุณรับรู้ได้ถึงสิ่งที่เหนือธรรมชาติเนาะ เหนือ เอ่อ การรับรู้ของมิติที่สามนะคะ อืม คือเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็นกันนะคะ รับรู้สัมผัสได้ถึงพลังงานที่อยู่อีกมิติหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องลึกลับลี้ลับอย่างเงี้ยคุณจะชอบมากเป็นพิเศษนะคะ ชอบเรื่องศาสตร์ต่างๆนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับ อ่า มัน มันเป็นอะไรที่แบบมันน่าค้นหา มันน่าสนใจสำหรับคุณนะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีความสนใจไปในศาสตร์ที่เขาเรียกว่าเป็นมนต์ เป็นศาสตร์ของแม่มด หมอผีอะไรไปประมาณนี้เลยเนาะนะ <laughs> แต่ก็ เอ่อ หากคุณสนใจอะ แม่หมอว่าคุณมีความสนใจลึกๆอยู่ในจิตในใจของคุณอะ แต่เราก็ต้องดูด้วยเนาะ ก็ถ้าคิดจะเรียนรู้หรือคิดจะทำหรือจริงๆคุณอาจจะ เอ่อ ทำอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ หมายความว่าก็ให้ใช้นะคะ สติปัญญาปัญญาญาณของเราเนาะ ให้เดินทางไปในทางที่มันเป็นสายแบบขาวๆอะไรแบบนี้นะคะ อืม อย่าไปเดินทางที่ว่ามันเป็นสายมืดๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราจะต้องรับ รับกรรมรับผิดชอบที่มันจะตามมาน่ะ มัน มัน มันเกินคาดหมายนะคะ เรา เราบางทีเราไม่สามารถรับกับ รับไหวกับสิ่งที่เราได้กระทำลงไปเนาะ อันนี้แม่หมอก็พูดเป็น general นะคะ ไม่ได้เจาะจงลงลึกรายละเอียดว่าคุณทำอะไรอะไรนะ แต่ก็ให้มองดูเป็นลักษณะที่ว่าพูดไปในกลางๆนะคะ เป็นการเตือนเพราะไพ่ออกมาเตือนเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายนะ <laughs> ถ้าคุณลงลึกรายละเอียดไอ้เรื่องที่ว่าศาสตร์มนต์ดำอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอพูดได้ใช่ไหม มันจะทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายนะคะ หาความสุขไม่ได้เลยนะ แรกๆอะมันอาจจะตื่นเต้นสนุกสนานคุณแบบได้เห็นอะไรที่มัน โอ้ คนอื่นไม่เห็นอะ แต่ถ้า แต่ถ้าเราหลง ถ้าล้ำลึกลงไปแล้วอะค่ะ มันจะไปอยู่ในจุดที่ว่ามัน มันไปอยู่กับความหลงมากมากนะคะ มันจะ มันจะรัดอะ มันจะรัดตัวคุณ แล้วมันจะพันธนาการคุณจะก้าวออกจากตรงนี้ลำบาก แล้วจะไหนต้องมานั่งรับกรรมอีกใช่ไหม อืม แม่หมอว่าคุณเข้าใจ ใครที่กำลังสนใจศาสตร์นี้นะคะนะ ให้ ให้ใช้สติให้ ให้มากนะคะ ทำได้เรียนรู้ได้ แต่เราต้องไปในแบบขาวๆไงนะ อืม อะไรที่มันเทาๆก็ เทาๆ สายดำสายมืดอะไรก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาให้ดีนะคะ ท่านใดที่รอคอยการตอบรับนะคะ เรื่องงานเรื่องการนะ ใครที่ไปสมัครงานทิ้งไว้นะคะ แม่หมอว่าในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้รับการตอบรับ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากหัวหน้านะคะ หัวหน้าของคุณนะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ โอ้ จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับความเอ็นดูเป็นพิเศษว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แม่หมอว่าในเดือนนี้ เดือนนี้เดือนมกราเนาะ คุณได้รับการตอบรับในเดือนนี้นะคะ เดือนมกราคม และคุณจะได้คนที่รอเรื่องงานนะ คุณจะได้รับการตอบรับในเดือนนี้ และเดือนหน้าจะเป็นเดือนที่คุณได้พุ่งทะยานนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้านะ จะเป็นเดือนที่คุณได้พุ่งทะยานไปทำสิ่งที่คุณรัก ไปทำในสิ่งที่คุณมุ่งหวัง ไปทำในสิ่ง แล้วมันจะสำเร็จด้วยนะคะ แล้วมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี มันเป็นช่วงเวลาแห่งขาขึ้นของคุณนะ เดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ลองดูนะว่าคลิปนี้นะคะ ไปตรงกับพลังงานของใครบ้างนะคะ พลังงานของใครดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้บ้างนะคะ คุณเป็นคนที่มีความคิดมีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์นะที่ผ่านมาก็คือแบบโอ้คิดนะทำอะไรมาหลายอย่างมากมายแล้วนะ เป็นไอเดียที่ปิ๊งแวบขึ้นมา สามารถสรรสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงาน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างขึ้นมาคุณใช้จิตใช้ใจใช้ intuition ในการสร้างสรรค์ผลงานของคุณอะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ ท่านใดที่ตอนนี้มีความใจร้อนอยู่นะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะไฟตลอดตลอดนะ ให้คุณตั้งสติก่อนนะคะ <laughs> เออ แล้วก็ใครที่มีความคิด วนนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าเราตีกันเองกับความคิดของตัวเราเองเงี้ย ประมาณนี้นะคะ คุณก็ ให้คุณหันกลับมาฝึกเจริญสตินะ ให้คุณรู้ทันความคิดของตัวคุณเองนะคะ แม่หมอว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอะ ถ้าคุณคุมไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวความคิดที่มันวิ่งวนอยู่ในหัวของเราเนี่ย คุมตัวนี้ให้ได้ ถ้าคุณเห็นมันแล้วมันดับลงเมื่อไหร่นะ คุณจะสบาย คุณจะโล่งนะคะ โล่งทันทีเลยนะเนี่ย เราไม่ต้องไปรบกับใครละ แค่ตัวเราเองนี่ก็รบกับความคิดของตัวเอง แก้ตามแก้ไม่หวัดไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ ในที่นี้แม่หมอมองเห็นคนรอบข้างรอบกายคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริวารเพื่อนร่วมงานญาติมิตรคนสนิทนะคะ เขามองคุณเป็นคนที่ โอ้ คุณเก่ง คุณ แกร่ง คุณเป็นคน มุ่ง หวังที่จะทำในเรื่องงานการอะไรของคุณนะคะ ถ้าคุณลองได้ทำแล้วคุณ คุณจะไปให้ถึงฝั่งฝัน คุณจะทำจนสำเร็จ เขาเห็นคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเท่ คุณเป็นคนมีความสามารถ แม่หมอว่าเขาก็อึ้งในพลังงานของคุณนะ <laughs> เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร คุณก็มักจะสำเร็จเสมอๆ เอาจริง เป็นแบบนั้นนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นลักษณะของการอ่านไปตามหน้าไพ่ฟังสบายๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรมากนะคะ ใน ใน เอ่อ ในวิดีโอเนาะ อาจจะเป็นการฟังไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะ ถ้าใช่ถ้าตรงก็คอมเมนต์มาบอกแม่หมอบ้างนะคะ คุณชอบแบบไหนสไตล์ไหนคุณก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะ ถ้าคุณชอบแบบนี้นะ แม่หมอก็จะทำพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะ ให้คุณได้ ได้รับฟังกันเนาะ ฟังกันเพลินๆไปนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรนะคะ ใครอยากให้แม่หมอทำแบบไหนสไตล์ไหนก็ บอกแม่หมอมาได้นะคะ เอ่อ รบกวนช่วยกดไลค์ให้แม่หมอหน่อยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าโดนปิดกั้นเนาะ <laughs> ก็แม่หมอต้องขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ แม่หมอก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนี้ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม และก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้แม่หมอก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ